สวัสดีค่ะ๋ยวให้นิโคลีนอธิบายหน่อยว่าไ oh. ด้โปรดมชั่อะไรนะครับ uh, นิโคลได้เป็น True Money Wallet ค่ะ uh. แล้วก็ได้เป็น Speed ของ Keyword นะคะเพราะฉะนั้นนิโคลก็พยายามทำเป็นแบบถ้าแบบวิง่งวิ่งไปจ่ายตังอะไรอย่างนี้ไปจ่ายตลาดเนาะคือความสะดวกสบาย Convenience คือ you know the main point of having a True Money Wallet you need convenience you need quickness quick pay quick easy and so that's why I was like okay Quickly pay and like run yeah ค่ะประมาณนี้จริงโอเคครับวันน <Fantastic S 2> <crease. S 1> ี้ปกติ5วินาทีเข้าออกเซเว่นก็จบเลยครับ super quick เลย very very quick ิคซึ่งรูปนี้ก็เลยส่งผลให้นิโคลีนเข้ามาเป็นท็อปกับพวกเรานะครับขอบคุณค่ะและ k เวิร์ดของนิโคลีนไม่ต้องเลือกแล้วนะครับคี์เวิร์ดของนิโคลีนมาจากเชนทรับ สวัสดีครับผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand 2022ทุกๆท,ท่านผมวารินสัจเดลจาก World Today ทางช่องเทเลเน์และรายการ Thailand Morning Call ทางช่อง r o m a n Media Thailand นะครับสำหรับคีย์เวิร์ดที่อยากจะฝากถึงสาวงามทุกๆท,ท่านในวันนี้นะครับคือคำที่มีตัวสะกดว่า S H A W L, L O W ครับ shallow ครับสำหรับนิโคเรียนคือคำว่า shallow คือความตื้นเขนิน so in my opinion when you're shallow or when you meet someone who is shallow their opinions and their thoughts are not educating of others they're not good informative information therefore i believe that it's our job and our opportunity to be able to educate and be able to inform other people and be able to expand very many information and your thoughts to other people to delay the shallowness and in order to create a better society a better community so everyone can you know communicate safely nicely and have a good society ตอนได้ยินคีย์เวิร์ดนี้ตอนแรกนี่ผมแบบหือก็คือนั้นก็คือนั้นแต่จริงๆแล้วคือร้องเพลงของเองก็คือเลยร้องเพลงแทนเลยขอบคุณครับขอเชิญมิโครีนลงไปนั่งรอกับเพื่อนๆก่อนนะครับ